สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำนะคะ กับเซรั่มน้องใหม่มาแรงนะตอนนี้นะคะ Icon Face Eye Serum นะคะ ซึ่งเป็นเซรั่มหน้ากระจก Hashtag เซรั่มหน้ากระจกนะคะ เป็นเซรั่มที่มาแรงที่สุดตอนนี้ นี่เราเคลมเลยนะคะ วันนี้บอสมินเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าเซรั่มตัวนี้ดียังไงนะคะ นี่โอ้โห packaging สวยมากข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะแกะกล่องใหม่พาไปดูกันเลย นี่เซรั่มน้องใหม่ของเรานะคะ packaging เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นสีแดงสวยมากหรูมากนะคะหรูขนาดนี้เปิดออกมาข้างในก็นี่ส่องไฟอย่างนี้เลยนะคะ รอบๆขวดจะเป็นแบบนี้ หมุนขวดออกมาก็ บีบเซรั่มปุ๊บนี่เนื้อครีมก็เป็นเนื้อเจลค่ะ เป็นเนื้อเจลทาแล้วก็ซึมซาบได้เลยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบความเหนียวไปไหนแล้วร้อนเดินทางจะเดินทางขึ้นรถขึ้นเรือขึ้นเครื่องรถบัสอะไรนะคะ ถ้าไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะอันนี้นะคะ ชุ่มชื่นยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงนะคะนี่แวววาว เหมือนกับเล่นไฟนะคะเขาจะมีความแบบกระทบไฟแล้วเล่นไฟทำให้หน้าดูแบบดูฉ่ำเหมือนเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีอ่ะทุกคนที่แบบหน้านางเอกเขาจะฉ่ำๆตลอดเวลาเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ทาออกมา ซึ่งอันนี้นะคะจะบอกว่า Eye Serum Nano Pro Hya Liposome Booster ตัวนี้นะคะ เอาใหม่ Eye Serum Nano Pro Hya Liposome Hydro Booster นะคะ เป็น booster จริงๆ ตัวนี้นะคะ ใส่ไฮยาบริสุทธิ์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี hyaluronic acid ทั้งหมด ห้า ชนิดเลยนะทุกคนที่สำคัญเนี่ยดูแลผิวถึง ห้า ระดับชั้นลึกเลยนะคะทุกคน คือผิวเราเนี่ยมันจะมีหลายระดับใช่ไหม อันเนี้ยดูแลลงไปลึกถึง ห้า ระดับชั้นเลยนะคะสำหรับใครที่แบบเออต้องเดินทางไปแล้วโดนแดดมาแล้วแบบผิวไหม้เกรียมมาหรือว่ารู้สึกว่าผิวมันแบบมันไม่ฉ่ำน้ำเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ชุ่มชื่นอะร้อนๆผิวอะจับหน้าแล้วจะร้อนๆผิวนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครที่เอ่อเจอมลภาวะช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ก็จะเยอะตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื่นยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แถมตัวนี้เนี่ยยังใส่คอลลาเจนจาก Acacia Tree นะคะ ซึ่งได้รับรางวัล Green Ingredient Award สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่กรุงปารีสนะคะ นี่น้องใหม่มาแรงของเราเนี่ยมีรางวัลการันตีนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาเล่นๆนะเอาปรบมือ คุณลูกค้าขานี่น้องเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ อันนี้เขามาจริงนะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยว่าแน่นขนาดนี้นะคะ หาจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ เพื่อให้ได้ส่วนผสมที่ดีที่สุดมารวมอยู่ในขวดนี้ขวดเดียวนะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือยกกระชับนะคะลดเลือนริ้วรอยนะคะนี่เรายังไม่มีริ้วรอยให้เห็นเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมใช้แล้วลองใช้ด้วยตัวเองนะคะ จะสัมผัสได้เลยว่าริ้วรอยแลดูจางลงนะคะแล้วรูขุมขนของเราเนี่ย โดยเฉพาะหน้าร้อนเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าพยายามจะหายใจอะแล้วรูขุมขนมันก็จะกว้างใช่ไหมแต่ตัวนี้เขาจะช่วยรูขุมขนของเราอะกระชับนะคะเพิ่มความชุ่มชื่น ยาวนานมากๆนะคะซึ่งเนื้อเซรั่มอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะซึมไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะมากกับใครรู้ไหมคะเหมาะมากกับคนที่แต่งหน้าด้วยนี่อย่างวันนี้ก่อนที่มินจะแต่งหน้ามินก็ลงเซรั่มก่อนล้างหน้าให้สะอาดลงเซรั่มแล้วก็ถึงลงรองพื้นนะคะหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยหน้าก็จะมีความวาวอย่างนี้นะคะทุกคนนี่ทามาจริงนะคะ วาวแล้วก็แบบแต่งแล้วก็ติดเลยนะคะสีก็ติดสีไม่หลุดตลอดทั้งวันไม่ต้องเติมเลยนะคะอันนี้นะคะยกให้เป็นเซรั่มอันดับหนึ่งในใจมินเท่าไหร่คะเท่าไหร่คุณลูกค้ารู้ไหมว่าเท่าไหร่คะอันนี้มาในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณลูกค้าค่ะโอ้โห มาในราคาขนาดนี้นะคะบอสมิน บอกเลยว่าประทับใจมากนะคะแทบจะได้ฟรีกันเลยทีเดียวนะคะถ้าคุณสมบัติขนาดนี้ดีขนาดนี้นะคะ packaging ดูกันอีกทีนะคะ packaging หรูกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะคะหรูมากนะคะพกไปไหนนี่ อวดได้เลยนะคะ วางไว้หน้ากระจกของเราทาเช้าทาเย็นทาแล้วผิวเล่นไฟแบบเซรั่มหน้ากระจกเลยนะคะมาในราคาเท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้เราหาซื้อได้ที่ตัวแทน The Icon Group ทั่วประเทศอย่าลืมไปหาซื้อหาลองกันนะคะ